ชีวิตพอดครับวันนี้มากินพิซซ่า ก็ตอนนี้แม่ลุงกำลังสั่งอยู่นะ โปรก็ดูตามหน้าจอได้เลยนะครับรอสามร้อยยี่สิบเก้าบาท ถ้าเป็นชุดก็แปดร้อย มีหลายชุดสามเก้าเก้าก็มีนะสี่ ก็แล้วแต่ ว่าจะเอาแบบไหน เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับว่าจะซื้อแบบไหน ก็ทำบุญเสร็จแล้วก็มากินข้าวกันได้นะ นี่ก็เป็นโปรอาหารต่างๆ โอเคครับเดี๋ยวรอพิซซ่ามา น่าจะใช้เวลานานนิดนึงนี่กินในปั๊ม บางจากนะฮะ กินในปั๊มบางจาก แถวหัวทะเลนะ ก็ ส่วนมากก็มากินร้านนี้แหละครับ สะดวกสบายดีนะครับ แม้ก็ไป โลตัสแถวบ้านโลตัสหัวทะเลนะแต่วันนี้โปรมันถูกใจก็เลยมาร้านนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยว มาดูกันว่าจะได้กินหน้าอะไรครับก็มาแล้วนะฮะพิซซ่าสองนะเป๊ปซี่สองนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้นี่สำหรับเด็กชายพอสอันนี้แบบแป้งบาง บางกรอบ แล้วก็แป้งหนานุ่ม พร้อมกับซอสโอเค เอากินได้ ครับคลิปนี้คนถ่ายอยู่แล้ว กินได้เลยสวัสดีครับ